จ้า พ้อสองไข่อยู่ พ้อสองไข่ ระโงกขาว ใหญ่อยู่ อ่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง
กำลังเข้าโคก
กำลังเข้าโคกติ ว้าย <laughs> ป๊าด เอามันคืองามแท้ พู้นน่ะ
อยู่แปนคักๆ เด้อ
เออ มื้อคืนบ่ได้ไต่มาทางนี้เลยเนาะ บ่ มาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ส่องมาพี้
บ่ได้ส่องหา
ถ่ายรูปก่อน อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บก่อนเด้อค่ะ บัดทีนี้ สวยๆ คือฉันนี่ล่ะ มันว่าแต่บ่แม่นแหม
พุ่น เฮาส่องแต่ฝั่งพุ่น ฝั่งพี้บ่ส่อง
แม่พูน เอาเพิ่นไปทางไหนล่ะ
เห็ดไข่ดอกบักใหญ่หนึ่งอย่างงามเลย อยู่นี่แล้ว
น่ะ
จ้ะ
อุ้ย เสียใจเถอะวะ
อัน <laughs> แม่คุณดิ
เปิดออกให้เธอเว้ยเธอ
เฮ็ดผู้รู้อยู่
ทางนี้ใหญ่คือกัน
ให้อีกดอกนึงเนี่ยเดี๋ยว
พูน
เดี๋ยวที่อีกจุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งพุ่น อ่ะ วางก่อน จุ่มนี้ว่าใหญ่ดอก เอ้ย
ว้าย มันเห็นอันใดแน่ มันคือตาดีแท้
มานี่ล่ะ มื้อคืนบ่เห็น มื้อเช้า บ่ยอมแพ้คือกันเหรอวะ หาเฮาก็กลับลงไปคืนพุ่นเนาะ
ไอ้ตอง เราจะพากันหาเห็ดระโงกอ้าวนี่พะนะ นี่แหละ มาแล้วมาก็ได้ดีละ
ก็ได้อยู่เด้อ
แต่เพิ่นโทรบอกมาว่าเห็ดระโงกออกแล้ว มันก็มา เพิ่นมา เพิ่นโทรบอกกับมื้อพวกโตมามื้อแรกเพิ่น เพิ่นโทรบอกยามมื้อเช้า พวกโตมายามคืนนั่นบ่ อันนี้มันตก
ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
ฝนตกเด้ ฝนตกสองมื้อแม่นสิสอง
แม่น มื้อนั้นก็ตกมาหมดมื้อ
เบิ่งผลงาน เก็บเห็ด
ฟังไรเนี่ย
แต่นี่ก็เต็มตาเลย
เสียงมาตะเวนอยู่ว่าตัง
เอามาตะเวนจังซี่เลย มันค่อยอันนี้
มันแย่งของกูเด้อ กูสิสูน
มันสูนหยังคะ
มันบ่ได้
ของนางตองนวล
จะซองเด้อ ที่เป็นตะเกียงก่อน
นี่ค่ะ นี่ของเดือน
สูตรปลาแดกบอกก่อน
ฉันบ่นั่งข้างหน้าหรอกเด้อ ฉันเปียก ฉันจืด ฉันสินั่งตากแดดให้มันแห้ง
อีหนูเลิกกัน เอาตาให้มาเก็บของไป อินไป
ถ้าจำอยู่นี่เจ้า
ไหน
นี่ของนางตองนวล
ใส่หลายกว่าเขา
ของยายพูน อันนี้ของเดือนนี่ ของ
นี่มากับติกะโหลมันก็ได้หลายแล้ว มันไปแปะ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  กูก็จะไปจากขามันกินแต่เนาะ เอาขามันไปเนี้ยกูไปได้จักขา
ยายพูน เฮาบ่ได้ก็เพราะหยัง เขาออกก่อนเฮา เฮานำก้นเขา เฮาสิไปเอาหยัง เฮาบ่ต้องง้อมันดอก เฮาไปแต่พอเฮา
เออ ก็ได้ ก็ได้
จากสาวตองนวล ยายพูน
สองตานี่ค่ะ สองตาค่ะ สองตาท่อนกันค่ะ สองตาท่อนกัน
เราได้สองตาติ กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
คุ้มอยู่ค่ะ คุ้มอยู่มื้อนี้
ได้สองตา
ได้สองตา เอาคือปิดบ่ได้
มันเบิดแล้ววะ ขี้ดินมันงอก
เบิดแล้ว ของเดือนจริง
ดินกะ
คลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า
โอ้ ตาได้มองสิละเดือนนี่